ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเด็กดีทุกคนนะครับ ก็นี่เป็นคลิปเปิดใจคลิปที่ห้านะครับ ของกัปตันพีนะครับ ยาวนานมาก ก็สำหรับช่วงนี้นะครับ แบบ เจ็บคอครับเจ็บคอไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยมีเสียง ขอใช้ตัวช่วยหน่อย นี่ครับ แบรนด์ฮะ ของเขาดีจริงๆครับ ต้องไปลองฮะ เสียงมาเลยเห็นไหมฮะ โอ้โห ต้องไปลองครับ ของเขาเยี่ยมจริงครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ผมก็เครียดฮะ อ่านไม่ทัน ก็เครียดฮะ <laughs> แค่นี้เอง เราพูดถึงเทคนิคกันดีกว่า อืม ไม่รู้พูดเลยละ เทคนิคช่วงนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนเนี่ย อาจจะเก็บเนื้อหาไปหมดละ เนื้อหาเนี่ยทำอ่านกันเสร็จไปหมดละ อาจจะกำลังทำหาหนังสือโจทย์ทำอยู่ อ่า เพื่อนๆหลายคนก็ทำโจทย์หรือแบบบางคนกำลังหาหนังสือ หาหนังสือโจทย์ทำ โจทย์ด้านหลัง ก็ ตัวไหนที่เห็นนะครับ จะเป็นโจทย์สิบห้าพศใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่เขาจะทำโจทย์สิบห้าพศย้อนหลังกัน เพื่อนๆบางคนเนี่ยที่ยังไม่ได้ซื้อเนี่ย สมมติว่าเดินเข้าไปในศูนย์หนังสือจุฬาครับ เดินเข้าไปครับ หาหนังสือโจทย์ย้อนหลังสิบห้าพศครับ มีเต็มไปหมดฮะ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะ เล่มนี้ครับ หรือว่าจะเป็นเล่มนี้ครับ หรือว่าจะเป็น เล่มนี้ครับ เล่มนี้เป็นมุกนะฮะ <laughs> มีมากมายครับ มีหลายสำนักพิมพ์เต็มไปหมด บางคนเลือกซื้อไม่ถูก อ่า วันนี้เรามีเทคนิคเล็กๆน้อยๆฮะ อันนี้ได้มาจากเพื่อนสนิทครับที่โรงเรียน อ่า สมมติ มีสองเล่มนี้ จะเลือกไงดีครับ สมมติเป็น เป็นวิชาเดียวกันด้วยนะ อันนี้เป็นชีวะ อันนี้ก็ชีวะเหมือนกันนะ สมมตินะ อ่า วิธีเลือกครับ ไม่ดูที่หน้าปกฮะ ไม่ดูว่าเล่มไหนสวยครับ ดูที่ราคาครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็มุกเหมือนกันฮะ เอาจริงๆดีกว่า วิธีเลือกนะครับ ให้เพื่อนๆเปิดโจทย์นะครับ อันนี้อย่าลืมนะ สมมุติว่าเป็นชีวะเหมือนกันนะ เปิดโจทย์ปีเดียวกัน ข้อเดียวกันฮะ แน่นอน ปีสองห้าสี่แปดข้อหนึ่ง ปีสองห้าสี่แปดข้อหนึ่ง เปิดเหมือนกันนะฮะ คำถามต้องเป็นคำถามเดียวกันอยู่แล้วจริงไหม เพราะว่ามันเป็น สิบห้าพศเหมือนกัน คำถามเดียวกัน เปิดให้ปุ๊บ แล้วให้ดูเฉลยครับ ถ้าสมมติว่าแบบอ่านเฉลยเล่มนี้แล้วแบบ เฮ้ย เออ กระชับดี เล่มนี้อาจจะแบบ อธิบายเยอะไปหน่อย เราอาจจะแบบ เฮ้ย ไม่ค่อยชอบ หรือว่าเล่มนี้อธิบายเยอะดีจัง ได้ทบทวนเนื้อหาไปด้วย เล่มนี้อธิบายน้อยจังเลย ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะ ชอบ หนังสือจากสำนักพิมพ์ไหนครับ เพราะว่าคนละสำนักพิมพ์นี่ก็คนละคนเฉลยแน่นอนนะฮะ ก็หลักๆคือ เปิดดูเฉลยข้อเดียวกันครับ และอ่านดูว่าเพื่อนๆอ่านเฉลยของเล่มไหนเข้าใจครับ แล้วก็ซื้อเล่มนั้นเลย ครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งฮะ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับในวันที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะฮะสิบห้าอาจจะไม่ทันละ โชคดีมากฮะโชคดียังไงครับ เหลือขึ้นไปดูข้างบนฮะเห็นไหมฮะ นี่ถ้าสวนครับสิบสามถึงสิบห้าธันวาฮะ ยังไปทันนะครับโอ้โหคนที่ดูคลิปนี้ตอนช่วงนี้นี่ โอ้โหสบายเลย ไปให้ได้นะครับ งานยิ่งใหญ่มากสี่ปีมีครั้งเดียวนะครับ ไม่ได้โฆษณาฮะไม่ดีผมก็ไม่พูดนะฮะอ่าก็ถ้าเป็นไปได้ครับไปเจอกันครับงานนิทรรศสวนสองพันสิบสองครับก็ตอนนี้ก็ดึกแล้วฮะตีหนึ่งกว่าๆแล้วฮะก็ขอตัวไปนอนก่อนครับครับสวัสดีครับ